สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบาย patch 14.2 นะครับ ก็เดี๋ยวจะมี comp มาให้ดู 8 อย่าง แล้วก็จะอธิบายว่าทำไม comp นี้ถึงมาแรง ทำไมดิสโก้ถึงหายไป แล้วก็ทำไมพังถึงเล่นได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูโฆษณาก่อนนะครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ก็สิ่งแรกที่เราต้องรู้นะครับ Headliner ก่อนหน้านี้มันมีกฎที่ต้องซื้อแล้วขายเพื่อที่จะได้เจอ Headline เดิมนะครับ ตัวเดิมๆ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องทำแล้ว เอาง่ายคือไม่ต้องซื้อขาย Headline เลยนะครับ เพราะว่าเขายกเลิกไปแล้ว นั่นเอง คิดไว้แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเขาก็ nerf ดิสโก้นะครับ nerf ดิสโก้เพราะว่าดิสโก้ patch ที่แล้วมาแรงเกิน buff ของ AP buff ดิสโก้อีก คือโหดเวอร์เลย ตอนนี้ลด damage มาเยอะอยู่พอสมควร ทั้งตัว TF แล้วก็ทั้งเทรดดิสโก้แล้วก็ buff Punk Punk ตอนนี้คือ top 4ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ ยิ่งพัง 6 นี่คือบวก damage เยอะ อยู่พอสมควร ก็ถือว่าน่าเล่นกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ nerf ไอ้ buff ตัวจิงส์ด้วยบวก damage 45 เป็น 50 ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควรเก่งกว่าเดิมเยอะ ก็ถ้าผมข้ามอันไหนไปก็คือผมรู้สึกว่าไม่ได้สำคัญมากนะใน buff nerf ตรงนี้จะพยายามสรุปให้เร็วที่สุด แล้วก็ buff คาตาลีน่าเป็น 340% AP ตอน 3 ดาว ก็คือ comp คาตาลีน่าคราวเดเวอร์กลับมาแล้ว เคล rework อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายในตอนที่อธิบาย comp เคลทีหลังนะครับ แต่ว่าเอาง่ายคือตอนนี้ mana จาก 30 เป็น 120 แล้ว แล้วก็ตีกระจายเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิด mana มันเต็มมันก็จะใช้ skill แทน หลักๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ลูลู skill แรงขึ้น ตอนนี้คือ comp Twin Terror เนี่ย เล่นได้เหมือนเดิมนะครับ จะเล่น comp Twin Terror เหมือนเดิม หรือว่าจะเล่น comp Twin Terror ลูลูก็ได้ ซึ่งจะเป็นลูลู2ตัวที่มันจะ skill กันเองรัวๆ แล้วมันจะ disable รัวๆ เพราะกับ damage ที่มันแรงขึ้นไลเว่นโดนลด damage นิดหน่อยแต่ว่ายังเล่นได้อยู่ แล้วก็ ก่อนเนี่ย ถ้าเกิดทำ damage ใส่เป้าหมายตัวเดียวเนี่ย หรือว่าเราจะเจาะแทงเนี่ย มันจะทำ damage แรงขึ้น 50% นะครับ เพราะฉะนั้น skill จะแรงกว่าเดิมเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็เว็กซ์โดน nerf stun ระยะเวลาเหลือครึ่งเดียว แล้วก็คาทัสเปลี่ยน skill ใหม่ก็คือ skill มันเดี๋ยวมันจะคีทุกครั้ง แต่ว่ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะเพิ่ม 30% AP หลังจากที่ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราจะไม่ได้ mana จากการฆ่าแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหา item ที่ทำให้คาทัสได้ไล่รัวๆมากขึ้น แล้วก็หา item ที่บวก AP เพราะว่า cri เราได้จาก Executioner อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าโดนลด damage ไปลง เพราะว่ามีความสามารถในการไล่เรื่อยๆ และเก่งขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ TF อย่างที่บอกโดน nerf mana เพิ่มขึ้นเยอะ แล้วก็ damage ลดลง ก็แนะนำให้เล่นเป็น build กุนซู Gunblade เท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ แต่ว่าเอาตรงก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นดิสโก้เท่าไหร่ถ้าเราไม่ high roll เอง แล้วก็อันต่อไปเป็นไคซะ ตอนนี้ Big Shot ทุกตัวเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ไคซะ reroll สามารถเล่นได้แต่ว่าผมไม่ได้ใส่เข้าไปในนี้ โยเนะโดน nerf แต่ก็เล่นได้อยู่ดี หลักๆก็มีเท่านี้ ก็คือตอนเนี้ยต้องอธิบายก่อนเลยว่าตัว Big Shot เนี่ยเก่งทุกตัว เอสเรียวเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ก็เก่งอยู่แล้วนะครับ เก่งเท่าตัว4บาทตัวอื่นเนี่ยได้รับ buff มา เพิ่ม damage มาเยอะกว่าเดิม ตอนนี้กลายเป็น meta AD comp นะครับ ซึ่ง comp หลักๆเลยเนี่ยจะเป็น comp นี้ จะเป็น Ezreal คล้ายๆอันเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีเซต เซตกับเซตโตผมจะเรียกเซตกับเซตโตนะ จะได้แบบเข้าใจง่ายๆก็คือจะเป็น comp เอสเรียวที่มีเซตเนี่ยมาช่วยแบกด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น Heartsteel เราสามารถตั้งบอร์ด Heartsteel แต่แรกได้ แล้วคือต่อให้เข้า late game เนี่ย ตัวโยเนะเนี่ยเป็น Crown Driver เซตก็เป็น Crown Driver ก็เล่น2 Crown Driver ได้ แล้วก็มันจะได้3 Heartsteel เรื่อยๆทั้งเกม เราจะ econ เยอะขึ้นเรื่อยๆตลอดนะครับ ก็หลักๆ comp นี้จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ข้างหลังเราก็ใส่พวกตัวที่เกี่ยวกับเอสเรียไปใส่มิสฟอร์จูนไปก่อน แล้วก็ใส่ตัวอื่นเข้าไปเรื่อยๆ ที่มันเข้ากับ comp แจ๊สนะครับ ถ้ามีลูเซียนก็ใส่ลูเซียน แล้วก็รูนาน BIS ของลูเซียนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าลูเซียนไม่2ดาวผมจะไม่อยากใส่ไอเทมให้เท่าไหร่ ก็ใส่ให้ตัวอื่นไปก่อน แล้วก็พยายามเพิ่ม threat ซึ่งซิกกับบาร์ก็เป็นตัวที่ combo threat กันได้ดีนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น comp นี้ roll เวล8หา headline เซตหรือ Ezreal ก็ได้แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่เราอยากได้ headline Ezreal นะครับผม ถ้าเป็น headline Ezreal Heartsteel เนี่ยเราก็หา Heartsteel มาลงอีกตัวหนึ่งก็ได้เป็นตัวอะไรก็ได้จะเป็นอันนี้ หรืออันนี้ก็ได้ก็จะเป็น5 Heartsteel นะครับ ก็เล่นได้หมด แต่ว่าหลักๆ ให้ตีภาพไปที่ comp นี้แล้วก็ flex เอาว่าจะใส่อะไรเพิ่ม เพราะบางทีเราไม่มีลูเซียนไม่มีซิก เราอาจจะต้องเล่นเป็นตัว Lux นะครับ ให้มันติด Dazzler แต่ว่าเอาจริงถ้าไม่มีบาทไม่มีอันนี้ก็ใส่ตัวแท้งอย่างอื่นไปก็ได้ มันไม่ได้ซีเรียส ใส่เทรชใส่อมูมูไปครับ มันก็คือเล่นเหมือนเมื่อก่อนเลยเป็น Flex AD นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญของเซตก็คือควรมี Edge of Night นะครับ ในทุกแบบไม่ว่าจะเป็น comp เซตเองหรือว่าจะยังไงก็ตาม ถ้าอยากใส่ไอเทมให้เซตควรมี Edge of Night ชิ้นหนึ่ง ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ใส่ดูดเลือด แล้วก็ damage 2ชิ้นก็ได้ซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะใส่อะไร แต่ถามว่าเก่งเท่า Edge of Night ไหมไม่แน่นอน ก็หลักๆก็แค่นี้สำหรับ comp นี้ไปดู comp ต่อไปกันเลย ก็ comp ต่อไปนะครับ จะอธิบายก่อนว่า comp สองอันนี้จะคล้ายๆกันก็คือเป็นโยเนะกับริเวนนะครับ ตอนเราเล่นเนี่ยเราสามารถขึ้นเลเวล7เรา roll ได้ทั้งโยเนะทั้งริเวนด้วยกันได้นะครับ แล้วถ้าเกิดฮิตตัวไหนก็เล่นตัวนั้น คือถ้าเราได้เลเวล3ดาวมาเราก็เล่นเลเวล3ดาว เราอาจจะได้ 8 บิตช้าหน่อย เราต้องเปลี่ยน Echo ตรงนี้เป็นตัวการเลน แต่ว่าเราจะค่อยๆเก็บ damage ตัว 8 บิตคืนได้นะครับ มันไม่ได้ซีเรียส มันอยู่ที่ว่าเราจะฮิตตัวอะไรแค่นั้นแหละ เราก็เล่นตัวนั้น ไม่ได้ซีเรียส แต่ถ้าเกิดเราฮิต ตัวโยเนะเราก็เล่นเป็น Crown Diver อันนี้ เราไม่สนใจนะครับว่าเราได้ Headliner อันไหน ว่าจะเป็น Crown Diver หรือ Edge Lord หรือ Heart Steel เราเล่นได้หมด ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็โฟกัสกับการฮิตตัวโยเนะกับ Riven พอ ถ้าได้ไหนก็เล่นอันนั้น ก็นี้ก็เป็น comp เดิมไม่ต้องอธิบายเยอะ ตัวโยเนะไอเทมที่ดีที่สุดก็คือHoJ Titan cri แต่ว่าแผ่นนี้ AD มาแรง เราสามารถเปลี่ยนไอเทมได้ ก็เดี๋ยวผมทำ build สำรองไว้ให้ ซึ่ง ก็น่าจะเป็น build นี้มี Edge of Night นะครับ เป็น Edge of Night โยเนะ แล้วก็เราต้องใส่ heal 1ชิ้นกับ damage 1ชิ้น ก็จะเหมือนเดิม แล้วก็แค่เปลี่ยนไททันเปลี่ยนเป็น Edge of Night แต่ว่าความเก่งมันจะเปลี่ยนไปเลย นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าไม่มีไททันกับ มีเนี่ยมันจะเก่งยังไงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากใส่ของนี้ เราสามารถใส่ Bloodthirst ก็ได้ แล้วก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ถึงเลยนะ อันเนี้ยมันจะหลบ การโจมตีของ AD ที่มาโฟกัสอะไรรอบนึง แต่ว่ามันจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ หลักๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราขึ้นเลเวล 9 ได้ก็นี่ครับ เผื่อ Headline Crown Diver ก็เล่นอันนี้ จัดไป แต่ถ้าเกิดเราได้ Headline Heartsteel นะครับ เราหา Heartsteel อะไรก็ได้มาลงตัวหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้ซีเรียสจะลงอันนี้ก็ได้ นะครับ ให้มันติด Heartsteel 3 พอ แต่ถ้าเกิดได้ Headline Edgelord เราก็หา Edgelord ลงก็จะเป็นเคนในตอน late game ก็เป็น Edgelord 5 เราไม่ซีแล้วนะว่าเราต้องเล่น Crown Diver Yone เท่านั้น เราสามารถ flex ได้หมดเลยนะครับ เราก็จะประมาณนี้ แล้วก็ Riven เนี่ย ก็คือทุกคนน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้ว ต้องมี3 Edgelord ตัวนี้ Kayle Viego Mod นะครับ แล้วก็ใส่ Caitlyn ไป ถ้า Headline เป็น 8 บิต ก็เล่นบอร์ดนี้เก่งสุด แต่ถ้า Headline เป็น Edgelord นะครับ เราอาจจะต้องลง คอกี้เพื่อให้มันเป็น 4 8 บิตนะครับ ก็คือเอาง่ายคือเราอยากได้ Headline 8 บิตที่สุดแล้ว ก็จะเก่งสุด ก็ Riven มี2 build ที่ผมคิดว่าเก่งที่สุด แต่ว่าไอเทมที่ต้องมีคือ ตัว Quicksilver นะครับ Riven ไม่มี Quicksilver ไม่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันต้องได้ตีเรื่อยๆ และไล่ skill เรื่อยๆ ก็หลักๆมีสาย damage ก็คือ HoJ กับ Giant Slayer ซึ่งน่าจะเจาะแทงได้เร็วที่สุดแล้ว กับอันนี้สายถึกเป็น Bloodthirst กับไททันนะครับ เล่นได้ทั้งคู่ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าส่วนใหญ่ผมชอบ build นี้มากกว่า นะครับ มันจะทำลายแทงได้ไวแล้วก็ไปหาแนวหลักไว แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ augment ที่มันบวก damage อยู่แล้วเราก็เล่นอันนี้ได้เพื่อความถึกไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าขอแค่มี Quicksilver พอนะครับ ถ้ามี Quicksilver ก็คือโอเคแค่นั้นพอ แล้วก็เคทิลินใส่ของเหลือที่เป็น AD ให้มันอะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียสก็จะเป็น cri จะเป็น Giant แล้วก็ red buff ก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องมีไอเทมลบเกราะ1ชิ้นนะครับ ก็ถ้าตัวแท้งเรา ไม่มีอันนี้เวโก้สามารถใส่อันนี้ได้นะ แล้วก็ไปด้วยกันกับไรเวนใส่ Even Shroud ถ้าตัวแท้งเราหรือว่าเวโก้เราไม่มี Even Shroud ไอตัวแคททิลินเนี่ยจะต้องเปลี่ยน item แล้วกลายเป็นอันนี้นะครับ เพื่อช่วยทำ damage แล้วก็ช่วยลบเกราะ ให้กับไรเวนสำคัญแค่นี้เลย ต้องมีลบเกราะแล้วก็ต้องมีตัด heal ตัด heal ก็คือเล่น buff ใส่ใครก็ได้ หรือว่า Sunfire ก็ได้ให้แท้งคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้ซีเรียส หลักๆก็จะเท่านี้ไรเวนไม่ได้มีอะไรมาก comp เหมือนเดิม อ่ะ แล้วก็ comp ต่อไปจะเริ่มมี comp ใหม่แล้ว อันนี้เป็น too big to fail นะครับ ถ้าเรามี too big to fail เราจะเล่น 6 bruiser อันนี้เป็น headline bruiser นะ ถ้าเราไม่ได้ too big to fail ก็ไม่เป็นไร ก็เล่น comp นี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่เก่งเท่านะครับ ถ้าเราไม่มี too big to fail เราสามารถเล่นเป็น Pentakill 7 เราเล่นเคลก็ได้นะครับ ซึ่งเคลเนี่ย ออก item ได้หลายอย่างมาก เพราะว่าตัวเพิ่งมา แต่ที่ผมชอบก็จะเหมือนตัว TF เลยก็คือกุนซู แล้วก็กันเบดเพื่อที่จะ heal damage ให้โอลาฟเรื่อยๆ จะได้ยืนคู่กันนะครับ ตัวหลักของ comp นี้คือ 2 ตัวนี้ ตัวอื่นก็คือตัวเพิ่ม threat เฉยๆ ไม่ได้ซีเรียส เราสามารถเอา Bruiser ออกได้ หมดเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถไปเล่น Pentakill แทนได้ ก็ใส่ๆไปเลย ไม่ได้ซีเรียส ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็น6 Pentakill แล้วเป็น Headline Pentakill นะ ถ้าเป็น Headline Pentakill เราก็หาตัว Edgelord มาใส่ นะครับ ก็คือโยเนะหรือว่าอะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียสนะ หลักๆก็จะประมาณนี้ ถ้าเราได้ตรา Pentakill มา ก็ถือว่าดีเลย เราจะมี carry สำรองที่เป็นเคนที่ผมชอบเล่น นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ จะเป็น3 Edgelord เอาโยเนะออก ประมาณนี้ ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเล่น Bruiser หรือว่าจะเล่นยังไงนะครับ แต่หลักๆคือโอลาฟกับเคล โอลาฟเนี่ย build ที่ผมชอบที่สุดก็คือ2ไททัน แล้วก็ Sterak's Gage ถ้าเกิดเราได้ augment ที่บวกไททันมาเนี่ยโอลาฟจะโหดมาก นะครับ แต่ว่าตัวเดียวเนี่ยมันแบกไม่ได้ มันต้องมี damage แนวหลัง ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะใช้คาทัสแบกนะครับ เพราะว่าเคลมันไม่ได้เก่งขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้เคลเล่นได้แล้ว ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเคลบิวอะไรก็ได้ แต่ ถ้าเกิดเป็นโชจินเนี่ย ก็น่าจะเป็นโชจินใจแอนถ้าเราไม่มีกุนซูให้เคลเนี่ย เราต้องเล่นตัว Superfan นะครับ หาตัวกุนซูให้เคลก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องถอดอย่างอื่นออกปึ๊บ ปึ๊บอ่ะถอด2อันนี้ออกนะครับ เราจะลงเป็น อันนี้แล้วก็นีโกะ เพื่อที่จะให้ headline เนี่ยมันได้กุนซูฟรีมา เพราะว่าถ้าไม่มีกุนซูมันจะไม่สเกลแล้วทำให้เคลไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น ส่วนตัวผมนะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้ Superfan แล้วเราได้กุนซูมาเองก็ใส่เองได้เลยครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆของ comp นี้คือถ้าเราเล่นเคลแล้วเราไม่ฮิตเนี่ย แล้วเราทำ item ไปแล้วเนี่ย คือเราจะทำ item เป็น Gunblade บวก1ใช่ไหม Gunblade เนี่ยมันจะไป flex อย่างอื่นยากนะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้ ถ้าจะเล่นเคลก็คือต้องดูดีๆว่าเริ่มมา 2 3 2 5 เรามีเคล4 5 ตัว อะไรอย่างเงี้ยเราก็รอ headline อ่ะน่าเล่นอยู่ แต่ถ้าเกิดได้น้อยๆแต่แรกก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เอาไป เอาไปพลิกแพลงกันเอง ไม่ได้ซีเรียสว่ายังไง แต่ว่าเป็น comp ใหม่ที่น่าเล่น Olaf Kayle มาคู่กันนะครับ ลองดู ต่อไปเป็น Ahri อันนี้ comp นี้เรียกว่า Ahri Warrior เพราะว่า ตัวตรงเนี้ยเราจะไม่ใช้อาคาริในการแบก เราจะใช้เซตนะครับ ตอนที่เรา roll level 8 ซึ่งเราจะเล่น comp นี้ตอนที่เราได้ไอเทมอาริแบบ BAS ส่วนใหญ่ก็คือ Blue Buff Nashor's Tooth แล้วก็ Gunblade ถ้าไอเทมไม่ใช่อย่างนี้ก็ถือว่าเฉยๆ เราสามารถเปลี่ยน Nashor's Tooth เป็น Red Buff ได้ แต่ว่า 2 ชิ้นอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เปลี่ยนได้ชิ้นเดียวนะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็เรา roll เวล8เผื่อได้เซต headline หรืออาริ headline ถ้าเรามีอาริตัวเดียวก็เล่นอาริ แล้วก็ถ้าได้ของ AD มาแล้วเป็นเซต headline ประมาณเนี้ย เราก็จะ flex นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ทำของเซตมา End of Night เนี่ยมันเล่นได้หลายตัว มันไม่ได้ซีเรียสมาก ใส่ได้ทั้งเคียหน้าทั้งเซตเราก็จะเล่นเป็นประมาณนี้ แล้วเป็น 5 KDA แล้วก็ตัวอิฟลินเดี๋ยวจะเป็น Cloud Diver ให้เรา ก็เล่นเท่านี้ แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นเลเวลได้ก็อาจจะ roll หาเซตหรืออาริ3ดาวนะครับ comp มันจะตันเท่านี้ หรือว่าไม่งั้นเราต้อง roll ทั้งบอร์ด ไปเลย แล้วก็ไปเล่นบอร์ดเวล9ตันๆที่เล่นกับเซตก็คือจะเป็น ไอ้ comp นี้ ถ้าเราจะโยกเพราะว่ามี blue buff นะครับ ก็ถ้าเกิดเราทำ blue buff กับ red buff มาก็โยกไป Ezreal ได้ ปัญหาของ comp นี้ก็จะเหมือนก่อนๆก็คือ frontline เราจะไม่ค่อยถึกมาก เพราะว่าเป็นนีโกเอ็กโคลิเลียซูเปอร์แฟนนะ แต่ว่าทำง่ายครับ เล่น top four ง่าย ก็เปลี่ยนบอร์ดเอาทีหลังสำหรับบอร์ดนี้ แล้วก็เหตุผลที่ comp นี้ดูดีเพราะว่าตัวเซตกับอารีเนี่ยเคาน์เตอร์ทั้งตัว ไลเว่นกับโยเนะอยู่พอสมควรนะครับทำให้มันเก็บ top four ง่าย เอาไว้ชีสพวก2 comp นี้โดยเฉพาะก็ประมาณนี้ แล้วก็ไปต่อเลยก็เป็น comp เดิม comp pentakill เรียกว่าอะไร เรียกว่า Superfans Karthus Akali นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ ซึ่งเราไม่ได้มีตัวเยอะขนาดนี้หรอก ก็ถ้าได้ตา pentakill มาก็อาคาริ ประมาณนี้ ทุกคนน่าจะเล่น comp นี้เป็นอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราไม่มีโยลิกเราก็ใส่ตัวอื่นไปก่อนได้ ไม่ได้ซีเรียส ถ้าไม่มีโยลิกใส่ อามูมูไปก่อนให้มันแบกหลักก็จะประมาณนี้ ซึ่งคาทัสเนี่ยผมทำมา2 build ก็คือควรมีโชจินแน่นอน เพราะว่ามันต้องไล่รัวๆ ต้องไล่2หรือ3ทีถึงจะเก่ง ก็ลองบิวใหม่เป็นโชจิน กุนซู Archangel ได้นะครับ ก็จะแรงขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าถ้าจะเอาแรงเลยเนี่ยก็ เป็น Deathcap กับ Archangel ซึ่งเอาจริง ผมรู้สึกว่ายังไงอะ แผ่นเนี้ย ถ้าจะเล่น Archangel นะ ก็ต้องเป็นบิวอันนี้ ถ้าอันเนี้ยมัน cast แรกแรง แต่ว่ามันก็ฆ่าแนวหลังไม่ได้อยู่ดีครับ มันต้องสเกลไปเรื่อยๆก่อน ต้องออกไอเทม แบบใหม่ นะครับสำหรับคาทัสเพราะว่ามันแรงขึ้น 30%เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ damage แรงๆเลยก็ยังไงหมวกก็เก่งนะ ก็ลองดูได้ครับ แต่อย่างแค่มันจะ cast ช้ามาก frontline เราต้องดี ซึ่งตัวอื่นมันจะเก็บไปก่อนหมดแล้ว comp นี้ทุกคนเล่นไปอยู่แล้วเลยไม่อยากอะไรมาก แล้วก็ข้อต่อไปจิงส์ก็เป็น Punk reroll อันนี้ทุกคนก็เล่นเป็น เช่นกันนะครับ ก็เหมือนเดิมจิงส์ต้องมีกุนซู แล้วก็หาลบเกาะให้ตัวแทงสักตัวหนึ่ง ไม่งั้นก็ทำไอตัวอันนี้เองนะครับ ไม่ได้ซีเรียสมาก comp นี้เล่นเอา top 4 แล้วก็พอเรามี Jinx Pantheon 3 ดาวแล้วเนี่ย เราไม่ต้องเอา Twitch กับ Vi 3 ดาวก็ได้นะ เราก็รีบขึ้นเวล8เวล9หา Yorick Thresh มาแบก แล้วก็ Katarina Reroll comp เดิมกลับมาแล้ว หลักๆก็เล่นแค่นี้เล่น Superfan เอาฮอชหนึ่งอัน แล้วก็ทำเหนือฮอชหนึ่งคริ เราก็เล่นเท่านี้ แล้วก็late game เราสามารถ drop พวก Superfan ได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็หาเป็นแท็กตัวอื่นที่มันเก่งกว่านี้ครับ นี่ก็เป็นอันนี้ ก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็นแซก ก็ได้นะครับ ถ้าเล่นเป็นแซกก็จะเป็นแซกกับตัวอันนี้ แล้วหา Heartsteel วันหนึ่ง เอาไว้เล่นตอน late game เอาไว้ฟาร์มเงิน หลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับสาย Heartsteel โดยเฉพาะ แล้วก็หลักๆก็มีเท่านี้ อาจจะมี comp Country กันหนึ่งซึ่งผมไม่ได้ทำไว้เพราะว่าทุกคนน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้ว นะครับ ตอนนี้ meta เป็นประมาณนี้อยู่ แต่ว่าเล่นไปสักพักเนี่ย คนอาจจะรู้แนวทางแล้วว่าโยเนะกับไรเว่นเนี่ยโดนเคาน์เตอร์ได้ง่าย ก็อาจจะเปลี่ยนวิธีเล่นกันอยู่นิดนึง ก็ลองดูเพราะว่าตอนนี้ AD เยอะ ถามว่าตอนนี้ reroll เก่งสุดไหมใช่ reroll เก่งที่สุด แต่ว่า meta อาจจะเปลี่ยน5 comp แบบอารีอะไรพวกนี้กลับมาใหม่นะครับ ก็ผมว่าทุกคนจะมีความสุข แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือตอนนี้เซต 3.5 เข้ามาในเกมแล้วให้เราเล่นแล้วนะครับ นี่ก็สำหรับใครที่สนใจไปเล่นเซต 3.5 ก็ลองไปดูได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่เคยเล่น แต่ว่าจะลองเข้าไปดูสักหน่อย นะครับ เพราะว่ามันคือเซตเก่านั่นเองผมมาเล่นไม่ทัน ก็อยู่ในเกมแล้วก็ลองไปกันดูตู้ใหม่ก็มีนะ นี่มีตู้ใหม่ มีลีซิน มีโซน่า มีบอร์ดมังกรที่ผมว่าจะลองเปิดอยู่ นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับ patch ใหม่นี้ ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถพิมพ์ถามได้ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีอะไรอยากให้ทำเพิ่มเติมหรือให้ปรับปรุงก็บอกได้ แล้วก็ขอโทษสำหรับเสียงด้วย ก็เพิ่งตื่นเสียงก็จะแปลกๆนิดนึง ครับผม ก็โอเคไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ